สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ ที่บ้านวังเยี่ยมนะคะ มีงานแต่งนะคะ มีงานแต่ง
พักบอก
เดือนแล้วบ่ยายตื้ออย่าลืมเข้ามานี่เป็น
งานแต่งผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ
จังหวะ
นี่ก็เป็นครัวนะคะ
เดือนละบ่
ครัว
เดือนแล้ว
เพิ่นส่งให้เฮาตอนใดแต่ว่า หักรอบที่แรกร้อยยี่สิบห้านั่น
เอาพูดน้ำพักรถอันนี้
เออบาทที่นี่นั่น เพื่อความเฮานี่ก็หักแล้ว บาทนี้นอกจากคนยังสิสิบ่มีเงินในบัญชีให้เขาหัก เท่านั้น
นี่ก็กำลังเตรียมนะคะ เตรียมจะไปรับสะใภ้นะคะ
เที่ยงเจ้าเขาบ่มี
แต่เขาถือปากกาเอาบ่ใหญ่เขาถือเกลียวดอกมันเป็นแนว
อ่ะ
ถ่ายไม่แน่ ว่าสมัยเกี่ยวแล้วอาจารย์
แม่นี่เรียนล่ะ
ย่าพาหนาว
มัดปากกาใส่รถบ่
มันไปเปลี่ยนใส่อีกบาด ไปหาแนวมาไว้
เตรียมจะไปรับสะใภ้ อยู่หมู่บ้านอีก หมู่บ้านหนึ่งนะคะ
บ่ไปหาเกี่ยวบ่
เจ้าตอก ไปบุแคนดิน ก็ก่อนเนื้อมา
เตรียมจะไปรับลูกสะใภ้
เออเอารถมา อันนี้มันกะขาว
นี่นะคะ
ได้ครับ
โดนแล้วเนาะ
อันนี้ได้เราไปอยู่บ่ ไปหรือว่าเอาน่ะเอาแม่นั่งนั่งน่ะหน้ากากอ่ะ
ย่า ผ้าปิดปากด้วยนะย่า เอา ต้องเอานะ ต้องเอานะ
เอาที่เขา
เอาอีนางนูดหากุญแจรถนี่มันเห็นเห็นแล้วบ่อีนาง
ไปใส่หา
แม่
อันนี้ที่มาจอดมาเศร้านี่
เอากุญแจอันมันเป็นห่วงเหรอ
เห็นใส่อยู่
จ้าจะฟ้องแล้วเอาเอาไป
ที่ตั้งแต่เศร้า
ไว้ใส่บัด
โทรหาดิหมู่นั่น
รถยนต์บอก
เออ
ก่อนอัดเนี่ยบอก
เห็นขี่
นี่นี่นี่พ่วงของเก่าเห็นเหรอ
เอาเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้นี่
นี่เด้อนี่เด้อ ไป
ไป เตรียมไปรับเจ้าสาวนะคะ มาบ้านเจ้าบ่าว
สีดำสีดำขั้นนั้นสีขาวขั้นพุ่นสีขาวขั้นนี้
นี่นะคะ จะไปรับเจ้าสาวมาทำพิธีตรงนี้นะคะ
มีเงา ไปสีขั้น
งานแต่ง
ไปขั้นเดียวก็ขาวขั้น ไปยังจุดครั้งนี้ก็ได้ครับขาวนี่แหละครับ
มันถ้าอยากไปมันหนักเฮาเฮาแบบ
โบราณผู้ใดโบราณ
เอาเอาก้าได้สบาย
ใส่มันเข้า
โบราณก็เอา
ไปทำได้
ไปอยู่บ่นี่
มาหรอโบราณ
ไปบ่นี่
เอาเอาก้าไปใส่เอามันมาเหรอ
ไม่พอลามเดี๋ยวบ่นี่
รามนี่ตรงรามรามนี่รามไปบ่ได้
ไปครับเอายุ่นคุณเลย
เห็นมันลงมาบ่เลย
ผู้ใดล่ะ
เอา
ตายบ่บ่
ต
ายบ่
ไป
มีรามไปบ่แล้ว
เอาเนี่ยคุณรถก่อนเอาเข้าไปเบิดเด้ออย่าลืมเด้อโบราณกับเฮานี่ล่ะไปรถแล้วหาปัจจุบันแล้วหมุน
ไปแล้วนะคะ
ผมเอา
อันนี้เป็นบ้านเจ้าบ่าวนะคะ บ้านเจ้าบ่าว กำลังจะเตรียมไปรับเจ้าสาว อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
รักคุณก็ยังว่างหลายเลย
เอายอดแล้ว
ไป
คนละขั้นกับท่านกันคือเก้า
ไปไปไป ไปน้ำยาผ้าละสนะ ก่อนก็เดินตามย่าพานะคะ เพื่อที่จะไปบ้านเจ้าสาวนะคะ
เออขี่ได้หลายคนอยู่บ่
ห้าคนห้าคนหกคนมาเลย มันหนาวอยู่ดอก เอาขันข้ากัน
ไหนคันนี้เหรอ คันนี้นะคะ
ย่าเนาะพอดีเลย
เอาสัตว์ไปสัตว์เข้าไปสัตว์
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทำคลิปสั้นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ